สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการให้ปุ๋ยองุ่นนะครับ นี่ก็ปุ๋ยที่เราจะให้นะครับ นี่คือ บ้านเราเอิ้นก็ ภาษาบ้านเราก็เอิ้นปุ๋ยหวานนะครับ ใส่เพื่อให้เร่งให้องุ่นมันหวานไวเนาะครับ น้ำที่เราใส่ก็เตรียมไว้ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณครึ่งถังนะครับ ปุ๋ยเราที่เราเตรียมไว้เราก็ ปาดใส่เลยนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ย ที่ใส่หมดเลยนะครับเนี่ย 10 โลนะครับ เสร็จแล้วก็คนก่อนนะครับ ปุ๋ยที่เรา ให้องุ่นนี่นะครับเราปล่อยไปกับน้ำเนาะครับ ก่อนที่เราจะ ปล่อยปุ๋ยเราก็ให้น้ำก่อนเนาะจักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนาะครับ ปุ๋ยละลายแล้วเราก็ ปล่อยไปเลยครับ ครับวาล์วน้ำเราเนาะ การให้ปุ๋ยก็อาทิตย์ละเทื่อเนาะครับ ปุ๋ยกับน้ำเราต้องเว้นกันเนาะครับ ถ้าเกิดน้ำเราให้ น้ำเราจะให้ประมาณวันพุธนะครับ ทุกวันพุธนะครับ น้ำก็คือเปิดไปเลยครับ ตอนเปิดมื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าองุ่นเรามันใหญ่แล้วนะครับ เปิดไปเลยมื้อหนึ่งครับ พอเปิดน้ำเสร็จแล้ววันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะครับ เราก็มาขึ้นปุ๋ย ก่อนเราจะขึ้นเราก็เปิดน้ำอีก 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนเราจะให้น้ำนะครับ ก่อนให้ปุ๋ยนะครับ องุ่นก็ดูแลง่ายเนาะครับ บ่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากนะครับ มันจะยากแค่ตอนที่เราช่วงเราเฮ็ดมันออกดอกใหม่ๆนะครับ ออกดอกใหม่กับไอ้กิ่งมันแตกตาใหม่นะครับ เราต้องมาจัด มาหนีบนะครับเนี่ย หนีบ แล้วก็ช่วงจุ่มน้ำยานะครับ ยืดช่อน้ำยาไล่เมล็ดนะครับ ช่วงนั้นคือต้องดูแลนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ หลังจากนั้นมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับ มีแค่ให้ปุ๋ย ให้น้ำแล้วก็แค่ฉีดยานะครับ องุ่นมันเริ่มแก่แล้วนะครับเนี่ยเริ่มจะใกล้จะสุกใบมันก็เริ่มแดงแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ แตกตาใหม่ เด็ดออกนะครับ องุ่นได้กินปุ๋ยก็หน่วยก็สิใหญ่นะครับ พวงนี้นะ แน่นแล้วเนี่ย ก้านสีน้ำตาล พวงบ่สมบูรณ์นะครับ มันน้อยเราก็บ่ต้องห่อนะครับ แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า งานในสวนองุ่นก็บ่ค่อยมีนะครับ เพราะประมาณ 2 อาทิตย์เนาะ เราสิได้มา เด็ดตา เด็ดยอดมันนะครับ หลังจากช่วงที่เรา บ่ได้มา เบิ่งมัน งานเราก็งานเห็ดเนาะครับ เราเฮ็ดทั้งเห็ด งานองุ่นก็เป็นแค่งานรองนะครับ เพราะว่าเห็ดช่วง เดือน 8 นะครับ เดือน 7 เดือน 8 มันเป็นหน้าร้อนของเกาหลีนะครับ งานจะบ่ค่อยมีนะครับ หลังจากที่เราบ่มีงานเห็ด เราก็มาเฮ็ดองุ่นนะครับ เดือนหน้าเราก็สิ อากาศเริ่มดีแล้วครับ เริ่มจะเข้าต้นหนาวนะครับ อากาศเริ่มดี เห็ดก็เริ่มออกนะครับ งานเดือนหน้าก็สิหลายนะครับ เราปล่อยเสร็จแล้วนะครับนี่ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยปุ๋ยเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นน้ำ ปล่อยน้ำไว้นะครับ อีก 1 ชั่วโมงนะครับ เราค่อยมาดับน้ำนะครับ ถ้าเกิดรวมๆ แล้วก็ให้น้ำประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เปิดน้ำไว้ก่อน 2 ชั่วโมง แล้วก็ปล่อยปุ๋ยอีก เสร็จแล้วก็ปล่อยไว้อีก 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถ้าเกิดปล่อยปุ๋ยแบบนี้ก็สบายนะครับ องุ่นเฮามีสายน้ำหยดอยู่แล้วนะครับนะ ถ้าเกิดมีเวลาจะมาถ่ายไอ้ตรวจความหวานให้เบิ่งนะครับ มันมีเครื่องตรวจนะครับ เดี๋ยวมีเวลาก่อนนะครับ เราสิรู้ว่าองุ่นเฮานี่สุกจักเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ความหวานเท่าใดนะครับ นี่ก็จะหมดแล้วนะครับนี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ